เรื่องผีและสิ่งลี้ลับ
ปอบแมวดำ ผมชื่อเอกเป็นนามสมมุติ คุณพ่อของผมรับราชการ แต่จะขอข้ามข้อนี้ไปก่อน โดยข้ามไปเล่าตั้งแต่รุ่นปู่กับรุ่นย่าภูมิลำเนาอยู่ในภาคอีสาน อาชีพนั้นเดาได้ไม่ยากครับ กับคนต่างจังหวัดคือเป็นเกษตรกร มีที่ดินทำกินพอสมควร เรียกได้ว่าเป็นชาวนาที่มีฐานะดีกว่าใครในย่านนั้น ปู่กับย่ามีลูกด้วยกัน3 คน คนโตกับคนรองเป็นลูกผู้หญิง คนสุดท้องน้องเล็กเป็นลูกชาย คือคุณพ่อของผมนั่นเอง ต่อจากนี้ขอเรียกป้าทั้งสองคนว่า ป้าใหญ่กับป้ารองนะครับ ตามลำดับญาติ หลังจากลูกๆทยอยกันมีครอบครัว ป้าใหญ่กับลุงเขยยังคงอาศัยอยู่กับย่า ซึ่งเริ่มเข้าสู่วัยชรา ต้องการให้ลูกอยู่ดูแลใกล้ชิด ส่วนปู่ได้เสียไปก่อนหน้าแล้ว ทรัพย์สินไร่นาทั้งหมด ย่าได้ยกให้ป้าใหญ่เป็นคนดูแลมานับตั้งแต่นั้น ลำดับถัดมาคือป้ารองได้แต่งงานกับคนต่างถิ่น และได้ย้ายไปอยู่บ้านสามี ต่อมาได้ด้วยเหตุผลกลใดไม่ทราบได้ ป้ารองไปเป็นร่างทรง ผมไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ บอกตรงๆไม่เชื่อด้วยซ้ำ ขอย้ำนะครับว่าที่เอาเรื่องมาลง ผมไม่มีเจตนาลบหลู่ความเชื่อของใคร ด้วยความที่ผมฟังความมาจากแม่ซึ่งเป็นน้องสะใภ้ได้เล่าให้ฟังว่า สามีของป้ารองยอมรับไม่ได้กับการเป็นร่างทรงทำให้ต้องแยกย้ายกันไป ต่อมาป้ารองได้ย้ายกลับมาอยู่กับย่า แต่ปลูกบ้านแยกออกไป เพื่อสะดวกในการประทับทรง ส่วนคุณพ่อทำอาชีพรับราชการตามที่ได้เกริ่นเอาไว้ เพราะเป็นลูกชายคนเดียวจึงได้ร่ำเรียนสูงกว่าพวกพี่ๆ เมื่อสอบบรรจุได้รับราชการ จึงได้ย้ายไปยังจังหวัดตามตำแหน่งงาน ช่วงนั้นครอบครัวของเราจะย้ายถิ่นที่อยู่ตามการทำงานของพ่อ จนกระทั่งผมอายุเข้าเรียนมัธยมปลาย ครอบครัวของเราได้ย้ายมายังจังหวัดบ้านเกิด เรื่องราวความน่าสะพรึงกลัวอันเกี่ยวกับปอบจึงได้เกิดขึ้น ตัวผมเองจากเดิมที่ไม่เคยเชื่อเรื่องปอบ ก็จำต้องเชื่อครับ มาฟังเรื่องราวของผมได้เลย ช่วงนั้นป้าใหญ่ได้ขายที่นาบางส่วนนำเงินไปซื้อวัวเอามาขุนส่งขายให้นายทุนในเมื่อนาก็ต้องทำป้ากับลุงเลือกที่จะจ้างคนมาทำช่วยไปได้ผัวเมียคู่หนึ่งมาดูแลวัวทั้งฝูงสูงวัยกว่าลุงเขยกับป้าใหญ่เสียอีกผมเองไม่คุ้นเคยกับสองผัวเมียมากนัก ในเมื่อมีหน้าที่ต้องเรียน รู้แต่เพียงสองตายายอาศัยอยู่ในกระท่อมหัวนาขาดเหลืออะไรก็จะมาเอากับนายจ้าง1 เดือนต่อมาย่าเริ่มป่วยเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจทำให้ป้าต้องสละเวลาจากงานพาย่าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นโรคติดหมอต้องไปไปมามาบ่อยป้าลองก็ทักบอกให้พาย่าไปสะเดาะเคราะห์ป้าใหญ่กับลุงเขยไม่เชื่อเห็นเห็นอยู่ว่าย่าป่วยโรคคนแก่ก็ต้องหมั่นพาไปรักษา ไม่นานก็กลับมาพักฟื้นที่บ้านได้ ลูกๆเอาย่ากลับมาพักฟื้นได้ไม่นานอาการก็ทรุดลงอีกจนต้องเข้าโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนเพราะย่ามีอาการไข้ขึ้นสูงหนาวสั่นหมอวินิจฉัยว่ามีการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ ก็ได้รับการรักษา จนอาการดีขึ้นได้กลับบ้าน คราวนี้ป้าใหญ่กับพ่อหารือกันจะยอมตามป้าลองเรื่องพาแม่ไปสะเดาะเคราะห์ตามคำแนะนำของป้าลองเมื่อไปทำมาแล้วอาการของย่าเหมือนจะดีขึ้นพอกลับมาพักฟื้นระยะหนึ่งย่าก็ถูกส่งเข้าโรงพยาบาลอีกคราวนี้หมอวินิจฉัยอาการเกี่ยวกับโรคปอดกับมีอาการไอเป็นเลือดได้นอนโรงพยาบาลอีกหลายวันลูกๆผลัดกันมานอนเฝ้าไข้เกือบสัปดาห์ระหว่างที่นอนโรงพยาบาลเวลาไปเยี่ยมย่าก็จะร้องไห้ทุกครั้งโดยที่ไม่รู้สาเหตุเราไม่อยากซักไซ้เพราะกลัวย่าเหนื่อยปกติย่าพูดไม่ค่อยมีเสียงอยู่แล้ว ในที่สุดหมอก็อนุญาตให้กลับพักฟื้นที่บ้านได้ โดยที่ได้ยากลับมาเยอะมากแต่ย่าไม่ยอมทานข้าวทานยาจนร่างกายผ่ายผอมลงทุกวันในวันที่ลูกๆพาย่าเข้าโรงพยาบาลย่าได้ขอให้ป้าใหญ่ไปถวายเหล้าและไก่ที่ตำหนักของป้าลองคราวนี้เจ้าที่ลงประทับป้าลองได้ทักเจ้ากรรมนายเวรของย่ากำลังทำให้ป่วยสะเดาะเคราะห์ยังไม่จบจะต้องให้ลูกชายบวชพ่อก็ยินดีจะบวชให้แม่แต่ขอลางานราชการได้ไม่นานจะต้องลาสิกขากลับมารับผิดชอบการงานและครอบครัวอาการของย่าไม่ดีขึ้นภายหลังหมอบอกให้ย่าทำใจ พอกลับมาบ้านย่าก็เพ้ออีกพูดแต่เรื่องผีปอบแกเล่าเป็นตุเป็นตะว่าผีปอบมากวนแก หลับลงทีไรมันก็มาทั้งคืน กลัวจนขนาดไม่กล้านอนห้องหน้าบ้าน ที่ติดถนน เพราะกลัวว่าผีปอบมันเดินเล่ร่อนตามถนน ลุงกับป้าใหญ่ไม่สนใจ แต่ป้าลองเชื่อเอามาก กว่าที่ทุกคนจะยอมคล้อยตามเหตุผลของป้าลอง อาการของย่าก็หนักเกินเยียวยา ป้าลองได้แต่ส่ายหน้า บอกมันสายไปจะคิดอ่านแก้ไขเอาตอนนี้ ด้วยความที่แม่เป็นแต่เพียงแม่บ้าน กับดูแลผมเท่านั้น จึงต้องรับภาระดูแลย่าเพิ่มขึ้นอีก ตัวผมเองหลังเลิกเรียน ก็ต้องไปช่วยผ่อนภาระแม่บ้าง ส่วนลุงเขยกับป้าใหญ่ทำงานอยู่ในไร่นา งานส่วนใหญ่ของพวกเราแม่ลูก คือป้อนข้าวป้อนน้ำพาอาบน้ำกับยกแขนยกขาตามที่หมอสอนมา การบีบนวดจะช่วยให้ย่าสบายตัวขึ้น ในเย็นวันหนึ่ง ขณะที่ผมกับแม่จะไปดูย่าตามปกติ ป้าลองที่ไม่เคยรับภาระดูแลย่าเลย ได้มาดักหน้าเรา และบอกด้วยน้ำเสียงเย็นชา ต่อไปนี้ไม่ต้องคุกคีกับย่าอีกแล้ว แม่ไม่พอใจป้าลองที่เป็นพี่ผัว คิดเอาด้วยความบริสุทธิ์ใจ ป้าลองริษยาแม่ เกรงพ่อกับแม่จะได้มรดกจากย่ามากกว่าพี่น้องคนอื่น ป้าลองไม่โกรธบอกเพียงให้ระวังจะติดเชื้อวัณโรคจากย่า และมีคำพูดประโยคหนึ่งที่เราได้ยินติดหูมาจนทุกวันนี้ ป้าลองพูดว่า นั่นไม่ใช่ย่าแล้ว ย่าเราตายไปแล้ว ที่เห็นคือไม่ใช่ย่า เขารอหาที่อยู่ใหม่ ภายหลังจากย่าเสีย ผมทบทวนคำพูดของป้าลอง คงหมายถึงย่าถูกปอบเข้าสิงกิน ที่เห็นอยู่คือปอบ เลยไม่อยากให้เข้าไปคุกคี เดี๋ยวปอบกินย่าหมดแล้ว จะมาเข้าแม่ผมเป็นตัวแทน โอเค ในห้วงตอนนั้น แม่ไม่พอใจป้าลองเอามาก ตอนพ่อกลับมาก็เอาแต่คุยเรื่องนี้ พ่อบอกอย่าได้ถือสา พี่สาวคนนี้เป็นคนมีองค์ ต่อมาจึงหันมาเปลี่ยนเป็นร่างทรง ขอแม่อย่าถือสา ขณะที่ป้าลองเที่ยวไปบอกกับป้าใหญ่ด้วยถ้อยคำเดียวกัน เพื่อป้องกันไม่ให้ปอบมาเข้าแม่อีกคน ในตอนนั้นแม่เชื่อจนสนิทใจ พี่สาวผัวทั้งสองคนเอาเรื่องปอบมาอ้าง เพื่อกีดกันแม่กับผม ไม่ให้เข้าหาย่า เพื่อไม่ให้ย่ายกมรดกให้เรา ในคืนที่ย่าเสีย ย่ามีอาการหอบขึ้นมา และร้องหาผมกับแม่ จะให้พาไปส่งโรงพยาบาล ป้าใหญ่บอก ย่าไม่เป็นไรมากหรอก ย่ายังเคยเดินไปเข้าห้องน้ำเองเลย ผมนี้ถึงกับสะบัดออกมาอย่างหยาบคาย ย่านอนติดเตียงมาหลายเดือน จะเดินเข้าห้องน้ำเองได้อย่างไง ใครเชื่อก็บ้าแล้ว ผมไม่พอคำพูดในเรื่องความไม่พอใจนี้อีก ไหนๆย่าก็จากไปแล้ว จะเสียความรู้สึกที่ย่าต้องจากไปคนเดียว ไม่มีลูกหลานเข้าไปดูใจเลย ป้าใหญ่อาจจะเชื่อตามป้าลองไปจริงๆ ย่าถูกปอบกิน และมันกำลังจะย้ายร่าง ในช่วงที่ผมเลื่อนขึ้นชั้นม.6 ผมมีนิสัยเสียอย่างหนึ่งที่แม่ไม่ชอบเอาเสียเลย คือผมชอบเลี้ยงไก่ชน ตอนนั้นผมมีเพื่อนที่เลี้ยงไก่ชน รวมทั้งพาไปเข้าบ่อนทำให้ผมหัดเล่นการพนันตั้งแต่เด็กทำให้มีเงินใช้มือเติบ ผมรักไก่ชนเป็นชีวิตจิตใจ ไก่ชนที่ผมเลี้ยงไว้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ราคาก็ค่อนข้างจะสูงพอควร มีลูกก็ขายได้ ทั้งที่ยังเป็นลูกไก่ ขายได้ราคาแพงกว่าไก่เนื้อเสียอีก มันมีแต่อนาคตสดใส ไม่เข้าใจทำไมพ่อกับแม่ถึงห้าม ในภายหลังที่ผมแพ้พนันทำให้เงินขาดมือถึงเริ่มเข้าใจ อาชีพนี้รายได้ไม่แน่นอน สู้หางานทำเป็นหลักแหล่งไม่ได้ แต่จะไปถึงตรงนั้นได้ ก็ต้องเริ่มจากการเรียนเป็นพื้นฐานสำคัญของชีวิต แต่กว่าผมจะคิดได้ตามที่บอก ผมต้องพบเหตุการณ์สยองขวัญ คือในช่วงนั้นที่ผมมัวเมากับไก่ชนตัวโปรด มีขังในซุ้มนับ10ตัว ในเย็นวันหนึ่ง ย่าคนเลี้ยงวัวลูกจ้างของป้าใหญ่ ได้มาที่บ้านของผม มาถึงก็มองไก่ของผมแบบแปลกๆ จะเปรียบเทียบยังไงดี เอาเป็นว่าเหมือนคนที่เอาแต่จ้องมองอาหารที่ชอบกิน แต่ไก่ของผมมันยังเป็นๆ ไม่ใช่ของกินสักหน่อย ในตอนนั้น ผมก็เข้าใจว่ายายมาเอาข้าวสารกับของใช้ที่บ้านป้าใหญ่เหมือนอย่างเคย พอยายถามจะขออุ้มไก่ตัวนี้ได้ไหม ตัวที่อยู่ในซุ้ม ผมก็ใจดีเอามันออกมาให้ยายอุ้มกับลูบขนเล่น ต่อมาก็ขออุ้มอีกตัว เช้าวันต่อมา ผมต้องใจสลายเมื่อไก่ชนทั้งสองนอนตายโดยไม่ทราบสาเหตุ ทั้งที่เป็นวัยที่กำลังเหมาะในการฝึกเข้าสังเวียน และมันไม่ใช่ไก่ตัวสุดท้ายที่ตายในสภาพนี้ เรื่องนี้ได้ไปถึงหูป้าลอง แกได้มาหาผม และบอกกับผม อย่าได้ให้ยายเลี้ยงวัวมาใกล้อีก ไม่ว่ากับคนหรือสัตว์เลี้ยง เพราะแกเป็นปอบ ป้ากำลังหาทางไล่อยู่ ในตอนนั้น แม่กับผมยังเคืองป้ารองเรื่องย่า ผมไม่คิดจะพูดด้วยเลย จนกระทั่งในคืนหนึ่งที่เกิดเรื่อง ในเมื่อไก่ของผมตายบ่อย หาสาเหตุไม่ได้ จนจะหมดเล้าอยู่แล้ว ผมเลือกจะหาคำตอบด้วยตัวเอง ในกลางดึก ผมได้ยินเสียงไก่ร้องและเสียงชัก ผมจึงรีบวิ่งลงจากบ้านมาดู แต่ในตอนนั้นทุกอย่างเงียบสนิทไปหมดแล้ว เหลือเพียงเสียงเห่าหอนของหมา แต่ผมก็แปลกใจนะ บ้านเรามีหมาตัวเดียว ทำไมตอนนั้น เสียงเห่าหอนเหมือนมีหมาเป็น10ตัวเลย คืนต่อมาเสียงไก่ร้องแปลกๆอีกแล้ว ผมลงมาก็เห็นมันตายสภาพเดิมกับไก่2ตัวแรก ในคืนต่อมาอีก ผมตัดสินใจนอนเฝ้าเลยครับ ผมนอนอยู่บนแคร่ไม้ไผ่กางมุ้งนอนมาหน้าบ้านนี่แหละ กะจะเฝ้าดูให้เห็นจะๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น พอผมปิดไฟใต้ถุนบ้าน กำลังจะล้มลงบนที่นอน เสียงหมามันก็บรรเลงเห่าหอนยาวมาเป็นสาย นี่ผมก็เพิ่งจะรู้วันนี้นี่แหละ ว่าแถวนี้หมาเยอะมาก คนข้างบนอาจเอาหมามาเลี้ยงเพิ่มก็ได้ ผมเข้าใจไปเช่นนั้น จนในคืนหนึ่ง บรรยากาศรอบบ้านมันสุดจะวังเวงก็ว่าไปนั่น คือมันเป็นคืนเดือนมืด เสียงใบไม้พัดลู่ลมประสานเสียงกับเสียงหมาหอน ฟ้าร้องเรียกฝนอยู่เป็นระยะ สายฝนที่เริ่มลินมาเป็นสายโปรยปลาย มันเหมือนบรรยากาศในหนังผีไม่มีผิด ผมรีบเอาผ้าคลุมหัว เหลือแต่หน้าโผล่ออกมา เพื่อที่จะจับตามองที่ซุ้มไก่ ทันใดนั่นเอง สายตาผมก็เหลือบไปเห็น แมวสีดำตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ยังกับหมา แต่มองยังไงมันก็เป็นแมวล่ะครับ มันพยายามเดินไปเดินมารอบซุ้มไก่ แล้วอยู่ๆไก่ก็ชัก ผมร้องเฮ้ย แมวดำตัวนั้นก็หายไปโดยที่ผมไม่ได้คลาดสายตาเลยแม้แต่น้อย ตอนนั้นขนผมลุกตั้งเลย ความหนาวเย็นมาปกคลุมทั่วร่างกาย เสียงไก่ชนผมดิ้น เสียงกระพือปีกพับพับและร้องเสียงดังสนั่น แข่งกับเสียงฟ้าเสียงฝน เพียงไม่กี่อึดใจมันก็เงียบไป ผมรีบเปิดผ้าคลุมออก และรีบวิ่งไปเปิดไฟกับตะโกนเรียกพ่อแม่ให้ลงมาดูด้วย ปรากฏว่าไก่ชนผมตายสนิท ไม่มีร่องรอยอันใด จะบ่งบอกได้ว่าถูกแมวตัวนั้นกัดตาย ในเมื่อมันยังไม่ทันได้เข้ามาในซุ้มไก่ พ่อกับแม่ยืนนิ่งมองไก่ กับตัวผมด้วยอาการตะลึง ก่อนที่แม่จะเอ่ยขึ้นมาเบาๆว่า ต้องใช่แน่ๆ ตามที่ป้าลองบอก ยายคนเลี้ยงวัวเป็นปอบ แกมาในร่างของสัตว์ได้หลายประเภท ตั้งแต่ที่ยายได้ย้ายมาอยู่ที่หมู่บ้าน มีคนตายกับสัตว์เลี้ยงตายบ่อย เพราะเขาเชื่อกันว่า ยายแกเป็นปอบทำให้คนตาย ลักษณะการตายคือ ผิวแห้งสู้ผอม ปากแห้งผากเหมือนคนขาดน้ำ ผมไม่รู้ว่าแม่กับป้าลองไปญาติดีกันตอนไหน รวมทั้งเชื่อเรื่องปอบด้วย ทั้งที่แม่เรียนจบมาทางด้านวิทยาศาสตร์ อาจจะด้วยช่วงนั้น ผมมัวเมากับไก่ชน และการพนันอยู่ก็เป็นได้ ภายหลัง ยายเลี้ยงวัวถูกไล่ไป ป้าใหญ่ก็มาคุยกับแม่ เรื่องที่สงสัยมานานแล้ว เรื่องยายเป็นปอบมาสิงกินหญ้า ถ้าเชื่อป้าลองตั้งแต่แรก ย่าคงไม่จากเราไป เรื่องนี้ผมเองก็ไม่เข้าใจ แต่ก็ให้คล้อยตามเกิน 50% ก็เพราะตอนที่เห็นแมวดำหรือหมาดำก็ตามแต่ เข้ามาเลียบเคียงซุ้มไก่ ทันใดนั้นไก่ก็ตายนั่นแหละมาเป็นภาพติดตากับสยองใจผมมาจนถึงวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากพวกคุณถูกใจ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ